สวัสดีค่ะ มิสอลิซาค่ะ พาคุณมาดูสุดยอดอาคารแห่งปี ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าง megabangna และโซนด้านหลังนะคะก็คือห้าง IKEA นั่นเองค่ะ ที่เรียกว่าสุดยอดหน้ากากอาคารแห่งปี เพราะว่าที่นี่นะคะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตะแกรงเหล็กฉีกอลูมิเนียม SPE-820 นั่นเองค่ะ ตัวอลูมิเนียมนี้นะคะ มีมิติพิเศษค่ะ และมีขนาดตาพิเศษความหนาของเนื้ออลูมิเนียม สอง มิลค่ะ ด้วยสันสูงจนถึง ยี่สิบ มิลได้นั่นเองนะคะ และด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นของตัวตะแกรงอลูมิเนียมฉีกใช่ไหมคะ เพราะด้วยความที่ตะแกรงมีความหนาและสันมิติที่สวยงามโดดเด่น จึงเพิ่มเรื่องของการใช้งานอะไรได้บ้างหนึ่งเลยค่ะ ช่วยในด้านของการบังตาค่ะ แล้วก็สองล่ะคะ เรื่องของการบังลมค่ะ ข้อที่สามช่วยในการรับแสงหรือว่าทำให้แดดไม่เข้าสู่ตัวตึกนะคะ ส่วนที่สี่ล่ะคะ ในส่วนนี้ที่ช่วยเรื่องของการดีไซน์ที่โดดเด่นขึ้นมาอีกทั้งนะคะ โซนด้านข้างก็จะปิดด้วยอลูมิเนียมฉีกในรุ่นอื่นๆเพิ่มอีกนะคะ ป้องกันไม่ให้รถตก หรือว่าช่วยให้มีดีไซน์โดดเด่นมองอีกทีนึงก็อาจจะเหมือนของสไตล์ loft นั่นเองค่ะ ให้ความโดดเด่นไม่ซ้ำใคร ถึงได้เรียกว่าสุดยอดอาคารแห่งปีต้องมาดูที่นี่ค่ะ ถ้าคุณสนใจที่จะทำงานหน้ากากอาคารด้วยรูปลักษณ์โดดเด่นในแบบฉบับของคุณที่สยามเพียเลตของเรา เรามีบริการครบวงจรตั้งแต่ผลิตแผ่นตะแกรงอลูมิเนียมฉีก สแตนเลสฉีก หรือว่าเหล็กฉีก และยังมีแผ่นเพลเลตแผ่นเจาะรูลายพิเศษ ลายกลม ลายตกแต่งอีกทั้งเป็นพวกแผ่นของลายกันลื่น ไม่ว่าคุณจะเลือกใช้งานอะไรงานหน้ากากอาคารเพื่อให้คุณได้เอกลักษณ์โดดเด่นให้แก่อาคารบ้านของคุณ หรือเหมาะสมกับการใช้งานทุกประเภท ที่สยามเพียเลตของเรามีทีมงานให้บริการสวยจบครบในที่เดียว เพราะเรามีทั้งสถาปนิกวิศวกร และทีมช่างคุณภาพที่อยู่ในที่เดียว ถ้าสนใจนะคะเพื่อจะได้ผลงานที่ดี inbox เข้ามาค่ะ เพื่อรับคำปรึกษาฟรีกับทีมงานของเราที่ ไลน์ แอท สยาม เก้าเก้า หรือเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้เบื้องต้นที่สยามสตีลไทยแลนด์หรืออยากจะโทร call ด่วนมาเดี๋ยวนี้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า หก สี่ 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก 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 และเบอร์สุดท้ายนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า เก้า สี่ ห้า มิสอลิสบอกได้เลยว่าทีมงานเรารอดูแลคุณอยู่ทั่วไทยนะคะ สวัสดีค่ะ